กลัวเพียงแต่ว่าฟุตบอลมันเกิดขึ้นได้ เราคุมเกม 90 นาทีแล้วเนี่ย นะทุกคนก็ เราเป็นทีมแท็กติก
โก้และตั้มมันไม่ลงมีผลกับพี่โก้ให้จัดหลังเสียพักเกี่ยวไหม
ไม่ คือเก่งก็เล่นดีนะเมื่อวานเก่งก็เล่นดีนะ
เห็นเคยเล่นสายมาก่อน เก่งเล่นได้วานเนี่ย
คือมันขึ้นอยู่ว่าแมตช์นั้นเรา จะใช้ระบบไหน
อ่า
เล่นได้หมดแหละคือเมื่อวาน เราก็ ถามว่าผิดพลาดก็ผิดพลาด2ลูก นะที่แบบว่า พลาดด้วยอาจจะ สมาธิหลุดไปนึงแล้วอาจจะมันแป๊กได้นะเราเตะโดนหญ้ามั่งแป๊กได้ของสนาม
เพราะว่ามันไม่ใช่ว่าเขาครองบอลเราก็ครองเกมปกตินะแต่เพียงแค่ว่าสนามมันก็
ถามว่าแท็กติกที่เราวางไว้มัน ไม่ดีเหรอมันไม่ใช่ใช่ไหมแต่รูปเกมคือในบ้านเขาเนี่ย เราก็ต้อง บางครั้งอย่างที่บอกไงเวลาเล่นนอกบ้านเราก็บอกว่ามันไม่ใช่เกมง่ายนะ มันก็ยากใช่ไหม
เกมนอกบ้านยากทุกเกม
แต่เด็กก็ทำได้ดีในครึ่งแรกอยู่ใช่ไหม
แล้วเรื่องลูกโด่งอ่ะโก้เกมนัดที่สองเนี่ยจะมี
ก็ต้อง
อะไรพิเศษ
อย่างที่บอกอะเราก็ต้องอย่าเสีย corner ต้อง คือลูกโด่งมันอันตรายใช่ไหม
อืม
มันต้องลงมาช่วยกันแบบ
อืม
นะคือลูกกลางอากาศเนี่ยเราหาคนที่สูงๆมันพี่โยกไม่ได้นะ ใช่ไหมฉะนั้นเราต้องหยุดการ cross แล้วก็ต้องไม่ฟาวต้องไม่เสีย set piece เห็นไหมอันตราย
พี่โก้ปกติพี่โก้พรุ่งนี้ก่อนแข่งวันนี้พี่โก้ฟันเกมพรุ่งนี้
ใช่
จะแท็กติกอะไรนี้
ก็ด้วย
ติกด้วย
ก็คือแท็กติกเนี่ยมันพูดคุยกันรู้เรื่องนะมันซ้อมกันมาหมดแล้ว นะเพียงแต่ว่าจะจัดใครให้ คือตอนนี้ทำยังไงให้ร่างกายพร้อม เราจะบดกับเขายังไง เราก็จะดูว่าวันนี้แฟนบอลยังหนุนหลังทีมนี้หรือเปล่า
หลัง
ยังเชื่อมั่นในทีมนี้หรือเปล่า
บัตรหมดไปแล้ว
ก็ขายก่อนเมื่อวานไง
เฮ้ยมาพี่ยิ่งมาเยอะผมว่า แล้วก็
ก็ดูว่าแฟนบอลจะยังสนับสนุนยังมาเชียร์หรือเปล่า
คือนอนหลับไหม
ไม่หลับเท่าไหร่เพราะว่ามันคิดแผนต่อ คือเราวางแผนไว้หมดแล้วแหละถ้ามันเข้าทางเรามันต้องคิดต่อว่า กลับไปก็ recovery อยู่แล้วใช่ไหมล่ะ เราคิดสองเกมนี้ไง เกมเมื่อวานเป็น final แต่เกมวันที่17เป็น grand final
แล้วสภาพจิตใจนักเตะตอนนี้เป็นไงบ้างเท่าที่ดูแล้วก็ผิดหวังไหมอะไรเงี้ย
final ของจริง ที่ว่า ก็มีบ้างเพราะว่า2 ปีที่แล้วเนี่ย เด็กชุดนี้เล่นมาโดยไม่มีกดดันไม่ได้มีความกดดันแค่เข้ารอบรองรอบชิงก็ถือว่า success แล้วแต่ครั้งที่แล้วเราได้แชมป์เนี่ยแต่ครั้งนี้คนบางคนก็ยังไม่ได้แชมป์แล้วก็เคยได้แชมป์มาแล้วก็ต้องรักษาแชมป์ ก็มีกดดันบ้างเล็กๆน้อยๆแต่วันนี้เนี่ยก็ เราก็บอกเขาว่าถ้าเสมอ 0-0 เสมอ 1-1 เสมอ 2-2 สุดท้ายคุณต้องไปยิงในบ้าน 1-0 อยู่แล้ว แต่วันนี้โชค